สบายดีจ้าพี่น้องทุกคนมื้อนี้น้องนัดเพิ่นเฮ็ดโรตีโชว์เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดโรตีให้แม่กิน เอาโรงเรียนบ่ได้เข้าบ่ลูก
บ่
ฮะ
ไปเก็บขี้เหงื่อมันแดดเขาบ่ไป
อ่าแล้ว <laughs> สิได้คะแนนนำหมู่บ่ซั่นนี่บ่ลูกฮะ
ได้
ยิงโดแขวนะเบิ่งฮอดไซเลยแขวน่ะ
กำลังขึ้น
ทอดอีหล่าทอดลูก เพิ่นทอดโรตีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดโชว์เฮ็ดขาย ได้แล้วได้นี่หม้อกระทะอันแบบ แบนๆนะเอาพาหม้อทุกๆๆปีก็ได้นะเนาะเลยค้างไฟเลยเนาะ ฮะ
สวัสดีค่ะ
ใครมาหาคุณแม่น้อยเนี่ย
ใช่แล้ววันนี้มาถึงแล้วเนี่ย
อ้าพี่สาวกันนี่มาแต่ไสนี่
บ้านเรือนภูมิใจดีใจมากที่มาฮอดมาถึงเนี่ย
มาแต่ไสนี่ฮะ
เดินค่ะ
ฮะ
เดินมาเที่ยวมาเล่นมาดูบ้านว่ามันเติบโตหรือยัง
เดิน เอาแล้ว อ่ามันเติบโตไหมบ้านแม่นะ
สมบูรณ์ไหมโอเคใช้ได้อยู่เนาะ
ลูกสาวสบายดีเนี่ยลูก
ค่ะสสวัสดีค่ะสบายดีทุกคน รวยรวยร่ำรวยทุกคนเด้อคิดฮอดหลายเด้เออ
หวยออกยังมื้อนี่บอกเพิ่น
บ่เห็น หวยนะคะหวยวันนี้เรียกราวเดิม
เออ
งูลิงนะคะ งู
อืม
ลิง แบ้แล้วก็หมานะ
อืมอืม
จ้ะ งูลิงแบ้หมา แค่นี้บนล่างนะจ๊ะอย่าลืมว่าบนแล้วล่างถ้าซื้อแล้วบนล่างด้วยสองตัวบน
เออมันต้องล่างบนเนาะ
สองตัวบนสองตัวล่าง อาจจะเป็นหลัก สี่หรือหลักห้าแต่สองตัวล่างตัวบนอย่าลืมนะคะ
เออ เออในนั่นบ่
จ้า รวยรวยปังปัง Happy New Year ทุกคนสุดสวยและรวยมากค่ะ
<laughs> ย่างบ่นี่บ่
ใช่เดิน
ป้าย่างมาตั้งแต่
อ่าใช่แล้ว
อืมบ่ย่างมาไกลอะไร
ออกกำลังกายด้วยถึงที่จุด เพราะว่าเคยนัดพบไม่เคยเจอ
อืม
แต่ไม่นัดพบบังเอิญและเจอได้
โอ้ย่างมาหาแม่โดยตรงบ่นี่
เออ จ้ะ ใช่ใช่บังเอิญและเป็นไปได้ แต่ถ้าไม่บังเอิญ
มีหยังแน่อยู่ในกระโตกระตุนน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีหยังแน่มีผ้าแพรผ้าห่มแพรปุกเฮ้ยบ้านจะผ้าห่มเลย
ฮะ ไม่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 ค่ะ คือเครื่องสำอางค่ะ
ใส่โอ้เพิ่นมีเครื่องสำอางทุกคนเพิ่นมีโอ้เพิ่นมักแต่งหน้าแต่งตาเออ
เครื่องสำอางเลยค่ะ ใช่แล้ว
เขียนหน้าเขียนตาเนาะสวยเนาะมื้อนี้เนาะ
ถูกต้อง
เอาเอาขึ้นไปนั่งค่ะไปไปขึ้นไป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 นั่งเล่นก่อน
ไม่มีอะไรค่ะ จ้าจ้าจ้า
ถอดรองเท้าค่ะคุณลูก
ไปแล้วค่ะบังเอิญและถึงบ้านไม่บังเอิญและไม่มีนะคะปาฏิหาริย์ไม่เกิดค่ะ
<laughs> เออเออเฮ้ยแจ่มเลย
ใช่ เออ
เออเอา
คือนางว่าหรือว่าทั้งเราทั้งหลังนี่เนาะว่าทั้งหลังนี่บอก
เออเว้าเลยเออเออเว้าทางหลังล่ะ
อ๋อแค่นี้น้องน้องออนอยากบอกว่าอย่างนี้นะคะ ทุกคนที่มาถึงบ้าน
ตักมาเนี่ยนะน้ำเย็นๆลูก
บ้านบ้านเป็นบ้านเป็นสื่ออย่างบอก
แม่น้อยแม่มาลี
อ๋อ อ๋อบ้านแม่น้อยแฟมิลี่นะคะ บ้านแม่น้อยแฟมิลี่ที่มาถึงวันนี้นะคะ น้องออนอยากบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เป็นวันที่โชคดี
อากินน้ำเย็นเนี่ย
วันที่โชคดีและมีความสุข แต่น้องออนก็จะบอกว่าอย่างนี้น้องออนเปลี่ยนชื่อว่าอย่างนี้นะคะ
มีหยังแหน่
มีอย่างนี้ค่ะ
อ้ามันหยังอันนี้ฮะ
จ้ะ
ขอสัมภาษณ์ก่อนนะอันนี้ฮะซื้อ
ค่ะพวงมาลัย
ซื้อมาเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
อ๋อตกแต่งตัวเองให้มีสีสัน
โอ้
ให้สวยงามเป็นบุคลิกสไตล์ใหม่
ใครก็ต้อง เออในนั่นบ่
เออ นี่จ้าน้องออนยังบอกว่าอย่างนี้นะคะ น้องออนเปลี่ยนชื่อว่าจังซี่เปลี่ยนชื่อว่า
เปลี่ยนชื่อว่า
ออยออย
ฮะ
ออยออย
อ้อยอ้อยหรืออ้อยอ้อย
ออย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 
สบายดีเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเพิ่นย่างมาเพิ่นเห็น
ค่ะ ค่ะ จ้าจ้าจ้า ใช่ค่ะจ้า
ค่อยไขประตูหัวอยู่เพิ่นกะเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอันนั้นดอกอันน่ะเพิ่นเคยขอเงินซื้อกันนะกาแฟ
อืม แม่น ใช่แล้วเคยพูดเรื่องหวยบอกหวย
บอกหวยเลยดูไพ่เพิ่นว่า
คุยหวยอย่างเงี้ยดูหวยบอกหวยอย่างเงี้ยจ้ะ
เด็กเจ้ขาวพี่น้องเด็กเจ้ขาว
ค่ะจ้ะ และแม่เขาไม่อยู่แม่ขาวเขาไม่อยู่ก็เลยมาถึงนี่เออเขาไปเที่ยว
เขาเมื่อเวียงจันทน์มือก็งามงามเบิ่งแต่มือนะอ้า
เขาเขาไปเที่ยวเขาไปเที่ยวตลอด
มือสวยอะไร
จ้ะเขาไปเขาไปจ้ะ
ออน มือสวยอะไร
ค่ะค่ะเขาเขาไปเที่ยว
อ้าเบิ่ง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 อ๋อ มือเรางามเด้อทุกคนเด้อ มืองามคือมือผู้หญิงนี่แหม่
สวย ค่ะค่ะสวยสวยจ้ะสวยทั้งหน้าตาและก็นิ้วมือเออเออครับผิวพรรณ
สวย เอ อเขาแป้งอันแต่งหน้าสีหน้าสีตาเพิ่นเด้อทุกคนนี่ป้า
เออก็จะอ่าน แม่ สีหน้าสีตาเครื่องหน้าเครื่องตา
มีลิปสติกมีหยังแหน่เบิ่ง
<laughs> ใช่มีครบครีมแล้วแหละ ปัดแก้มช่างมาหาแม่เขาแม่เขาไม่อยู่แต่แม่เขาไม่อยู่ค่ะก็เลยเนี่ย
งามกว่าข่อยอีก
อืมพกมาด้วยบางที่จะ
หญิงขาวคนเมื่อเวียงจันทน์
เขาไปเที่ยวตลอดไปเที่ยวตลอดเลยแหละไปเที่ยวตลอดเลยแม่เขาไปเที่ยวตลอดเที่ยวตลอดเที่ยวตลอดน้องออนอย่าบอกว่าอย่างนี้นะคะน้องออนเปลี่ยนชื่อว่าฟังให้ดีนะคะทุกคนน้องออนเปลี่ยนชื่อว่าออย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 
เออ เออ อ้อยอ้อยหรืออ้อยอ้อย
ปุ๋ยปุ๋ย
เอา
ค่ะ
คือมาเปลี่ยนอ้อยอ้อยอ้อยคือเปลี่ยนหลายแต่อ้อน
จ้า น้องออนเปลี่ยนชื่อว่าอย่างนี้นะคะเรียกอีกแล้วออยออยน้องออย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 
มาฮอดเฮือนข่อยมื้อนี้บังเอิญขนาดเด้อทุกคนเด้อมาฮอดเฮือนแม่น้อยเลย
ออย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  ปุ๋ยปุ๋ยค่ะจ้าขึ้นชื่อว่าออยออยขึ้นชื่อนะว่าน้องออยออยค่ะ
อืม อืม
อาจ้าวันนี้มี เซอร์ไพรส์ดีนะเนี่ยถึงมาถึงที่ถึงเนี่ยสุ่มเย็นมากเลยเนี่ยปกติไม่ถึงทั้งที่บอกว่าให้มาฮอดบ้านฮอดบ้าน
ย่างมาเพิ่นย่างเพิ่น
ก็ไม่เคยฮอด
อ่ามาบ่ฮอดเนาะ
เพราะว่าคิดว่ามันไกลแต่นี่มันไกลมันก็เลยคล้ายๆว่ามันเป็นไกล
แล้วย่างมาไกลไกลพี่น้องว่าสามลักสี่ลักพุ่นตอน
อืม แม่น สามสี่ลักจ้ะ
โอ
สาม้สี่ลักกูเลย
เก่งเก่งบ่เมื่อยบ่อ่อน
บ่ แบบ คือแบบว่า
ออกกำลังกายบ่
ออกกำลังกายแต่คือมันก็อยาก วินวินหัวในในหนึ่งแหละ
เออ
แต่ว่าแต่เพียงแต่ว่าคือก็มีความสุขดีเพราะว่าสุขภาพมันแข็งแรง
เออน้องเฮา ออกกำลังกายให้มันแข็งแรงเนาะมันก็ดีเนาะออนเนาะ
แม่น แม่นแม่น แม่น
เออดีแล้วลูกออกกำลังกาย
แม่นแม่นแม่นจ้ะ ให้สุขภาพแข็งแรงนอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บเหมือนเดิม
เออมามาอันฮอดเฮือนฮอดซานข่อยเลยได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะ
แม่น ยังกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีแล้วกินข้าวแซ่บอร่อยคือเก่า
อืม
กินข้าวแซ่บคือเก่าคือเก่าจะอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าและการกินข้าวแซ่บอยู่คือเก่าเหมือนเดิมคือเก่าแบบเก่า
แนวนั้นบ่
จ้า บ่ได้ออกไปเที่ยวใส่บ่สั่งเพิ่น
บ่ได้
เออค่ะค่ะค่ะ คิดคิดถึงทุกคนเลย
บ่ได้ไปเลยอ่อนเลย
จ้าจ้าจ้ายันอ๋อค่ะค่ะ
อยู่แต่เฮือนได้เนาะเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นย่างมาบักไกลๆนะพี่น้อง
เออบอก เออบอก และน้องเพิ่นน่ะไปอยู่ไสทั้งน้องเพิ่นก็เคยแล้วก็
แล้วก็อยู่เฮือนเราขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เฮือนเราขายเฝอ
แล้วก็มีผู้น้องสาวผู้นั้นผู้นี้อ๋อเปิดห้างอีกแล้วบ่
อยู่เฮือนหน้าห้องหมอ
ไปเอาทุนมาแต่ไสซะบัดนี้
เอาแล้วเขาก็มีนะเนาะทุนเนาะ
เออ
แฟนฝรั่งเรานี่ค่ะ
เรากระเทยนี่น่ะ
เออ
อ๋อเราไปหาจนได้ดีมาหานั่นเนาะ
เราก็เลยไปหา
เก่งอะไรได้ดีแหละน่ะสะออนนี่คือผู้น้อยในเฮือนน่ะ
เฮ็ดพี่จังอยู่ในนั้นนั่นอันอยู่ในหนาน่ะ
ฮะ
ย่างแดดไหลเห็นบอกบ่กลางคันห่ม
กั้งกั้ง
ใส่หมวกที่
อ๋อที่ว่าอยู่ในหน้านี่บอกค่ะคือว่าเป็นเครื่องสำอางเคลือบที่ว่ามันมันเหงื่อมันย่อยไหลมันก็เลยเป็นแบบนี้
เออ เออเหือมันไหลมันเลยมาเนาะ
แม นมันเลยมันค่ะหน้าเลยมันมันก็เลยแวบแวบแวบมันมันมันก็แววแวบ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 คือความจริงโมเกี่ยวกับหน้ามันกับเครื่องสำอางมันเป็นมันเป็นมันเป็นยิบยิบยับยับเหมือนอย่างนี้ค่ะเหมือนอันเนี้ยยิบยิบยิบอย่างนี้
อืม อันนี้ของเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
อ๋อของ
แพ้ได้จ้ะอันแพ้เบียงบ้ายคือใส่
ค่ะของอันนี้นะคือของอย่างนี้เนาะอยากบอกกับพี่น้องอ่ะคือว่าคนเขาจังเห็นเฮา
หลายอันแท้ โอ
เห็นว่าเป็นบุคลิก้ที่ว่าสไตล์เฮาแต่คือว่าพานี่นะคะเพราะว่าให้มันอบอุ่น
โอ้ ว่ายังนอกนะ
จะให้มันอบอุ่นอยู่แต่ว่าว่าอยากไปซื้อกินค่ะบ่เคยกินจังซี่
โอ
เขาเห็น้เองไหน
อ๋อบ่ค่ะขอบคุณหลายๆอีหลายจ้าจ้ะอยากไปซื้อกินบ่เคยกินแบบเฮ็ดจังซี่แหละเฮาบ่เคยกินแล้วคือแค่ว่าบ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่คือแค่ว่ามันบ่แซ่บเออแต่ความจริงมันอร่อยมันแซ่บแต่ว่าคือว่าโตโตบ่เคยกินแล้วมันบ่แซ่บอ่าจ้ะโตบ่เคย
บ่ บ่เออ แซ่บอ่อน เออ อ่ะ
น้ำอีสานเนี่ย
น้ำเย็น
บ่
ชาเย็นเอาบ่เอาบ่เอาบ่นี่
กินแล้วของหามันแซ่บ ค่ะ
เอาเลยเอา
เออจ้ะ
เอาห่อให้ก่อนเบิด
แล้วว่าก็มาคัน คันโตเคยกินแล้วมันแซ่บโตบ่เคยกินแล้วมันบ่แซ่บเนาะแม่นหลายๆค่ะบ่แซ่บคำว่าคือคล้ายว่าเฮาไปซื้อเพอซื้อกระเปียกหั่นนะ
เอา
หลายๆก็บ่แซ่บก็บ่เป็นตาอยากซื้อได้มันหลายบ่แซ่บ
แม่นแม่นแม่น
ให้หลายให้หลายให้ก็บ่ให้หลายก็บ่แซ่บ
เบิ่งให้แม่ได้นัดลูก
คือคำว่าเฮาไปซื้อกะเพนมเนาะ
ไว้อยู่นั่นไว้อยู่นั่นเออเดี๋ยวเขา
จ้ะคือว่าเราไปซื้อกะเพนมคือว่าเราไปซื้อกะเพนมทานใช่ไหมคะ
เรา เบิ่งเบิ่งกล้องให้แม่ได้
อ้อยอ้อย อ้อยอ้อยอย่าบอกว่าอย่างนี้ถ้าคือแค่ว่า
อ้อยอ้อยอะไร
อ้อยอ้อยอย่าบอกว่าอย่างนี้นะคะคือแค่ว่าเฮาหาไปซื้อกะเพนมกินเนาะไปซื้อเฟอซื้อกระเปียกซื้อของกินหลายๆแต่มากินแล้วมันบ่แซ่บกับบ่เป็นตาอยากกินไหนบ่เป็นตาอยากซื้อ
อืม อืม
แต่คำว่าไฮไลท์ไฮไลท์กะมันบ่แซ่บกับบ่เป็นตาอยากกินอยากซื้อได้ คำว่าเออน้อยๆก็อย่ามันแซ่บก็ซื้อมันมันมันบ่แซ่บกับบ่เป็นตาอยากซื้อได้ของกินคือว่าปิ้งไก่อะไรคำว่าเออแค่เอาปิ้งไก่ปิ้งไก่เพิ่นไฮไลท์ไฮไลท์แต่มากินแล้วมันบ่แซ่บกับบ่เป็นตาอยากซื้อได้ปิ้งไก่หั่นนะ
เนาะ
คำว่ามันบ่แซ่บอันนี้คำว่าเออคำว่าซื้อไปแล้วมันแซ่บกับเป็นตาอยากกินได้ล่ะเป็นตาอยากซื้อน้อยก็อย่ามัน
บ่กินบ่นี่
ฮะ
บ่กินบ่ บ่ชิมมึงบ่เอามา
บ่บ่จ้ะบ่จ้ะพอใจนะนายมาเยี่ยมมาเยี่ยมกับภูมิใจดีใจภูมิใจดีใจคือว่าแค่เขาบอกเพิ่นให้มามาเล่นน้ำคุณแม่
อืม เออบ่กิน
สุดสวยและรวยมากให้มาเล่นน้ำแหละบ่เคยมาเล่นน้ำจักเทื่อ
เออสุดสวยและรวยมากอย่าอย่าไปว่าวันนั้นแม่ก็ทุกข์คือกัน
ตั้งแต่พุ่น จ้ะตั้งแต่พุ่นบ่เคยมาเล่นน้ำเพิ่นแล้ววันนี้มันเป็นเหตุบังเอิญที่บังเอิญที่สุดบืนมาจนฮอด
ใจต้นเนาะ
คอยย่างคอยไปคอยมาจ้ะปกติบ่เคยฮอดทั้งที่เพิ่นหาบอกเป็นคนบอกฮอดแต่เฮือน
ย่างมาจนฮอด
ปิ้งไก่แม่ขาว
เงื่อนไข เออลูกเด็กเจ๊ขาวเด็กเจ้าน่ะ
แม่นจ้า
ลูกน้องเจ๊ขาว
ฮอดแต่ปิ้งไก่ผู้จัดการแม่ขาวเออ
อืม
ผู้อันให้คอนเทนต์
เออ
เออผู้แต่งคอนเทนต์ผู้จัดคอนเทนต์ผู้แต่งคอนเทนต์
เอาขอเพลงกับเพลงหนึ่งเด้
อ๋อเพลงใช่ไหมคะอ๋ออยากฟังเพลงเนาะ
เบ้าไทยเลย
ได้เลยน้องๆจะร้องเพลงให้ฟังนะคะอยากฟังเพลงลูกทุ่งหรือหมอลำ ลูกทุ่งนะลูกทุ่งนะ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล หมู่พิษภัยดูมากมี
โอ้
แต่ชีวิต ในโลกทุกชี ยัง ต้องมีดิ้นรน
หันลิ้นเลย
พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดินพึ่งโขดหิน บินลอยวิวเพลง
เราห้องม่วน
เอาเสียงเพลงแลกเงินเพิ่งข้อวางแฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินปีสลัว เพิ่งได้กินใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน
สุดยอด
ค่ะ
ยิงขาวยิงขาวจะปล่อยให้ลูกเด็กจะมาหอนเฮือนเด้อ จะปล่อยให้ลูกเด็กจะมาหอนเฮือนคอยเด้อเนาะ
อันเพิ่นไกเพิ่นไกเพิ่นเพิ่นก็เห็นบ่เห็นอยู่ในเห็นบ่
เห็น เห็นเออเห็น
เอออยู่ในกล้องนะแต่อยู่เวียงก็เห็นบ่แม้แต่
เออเห็น เห็นหมดทั่วโลก
เห็นเบิด ต่างประเทศก็เห็น
อ๋อ
เออต่างประเทศก็เห็นเมืองนอกเมืองนานี่ก็เห็นหมดทั่วโลกเด้อ
ค่ะ อ๋อจ้าจ้า อ๋อจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ปากเสียงเนี่ยเนาะ
อ๋อฝากเสียงค่ะเสียงน้องอ้อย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 ค่ะอ้อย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 แต่ความจริงชื่อน้องออนแต่เปลี่ยนชื่อว่าอ้อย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 น้องอ้อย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 
อ้อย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  โอ้ยเมื่อย
ปุ๋ยปุ๋ยค่ะ
สื่อยังก็ว่าใหม่เด้อ
จ้า น้องเปลี่ยนชื่อว่าความจริงอ่ะคือชื่อน้องออนตัวจริงคือชื่อน้องออนที่อยู่ประเทศไทยอยู่กรุงเทพคือน้องออนแต่มาแบบนี้มาเปลี่ยนที่อยู่ประเทศลาวเนาะที่สวรรณเขตไป น้องอ้อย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 ปุ๋ยปุ๋ยค่ะ
โอ้ย
จ้าโอเค
เก่งเก่งเก่งโอเคเนาะพี่น้องเนาะม่วนได้เราเรามาสร้างสีสันกับม่วนได้เนาะ
จ้าจ้าจ้า นะคะ ค่ะชาวสร้างสีสันค่ะมีความสุขคือคล้ายๆว่า
อ่า
เอฟ ซี จะดูทาง
อืม
ทาง TikTok หรือใน YouTube หรือว่า TikTok เนาะก็คือค่ะคล้ายๆว่าเห็นและมีความสุขคล้ายๆว่าดูและมีความสุขแล้วก็มีความสุขสันติสุขคือค่ะอะ
ยูทูบยูทูบ ยูทูบ แมน กินฮอดออนเด้อสิฝากนะแม่
อาหารหูอาหารหูอาหารตาผักกดไลค์กดแชร์เลยคิดฮอดเนเดอร์ตาผักติดตามก็คือแบบแล้วแต่คนรักคนชอบคนรักเราก็ชอบคนชังเราก็มีคนชอบเราก็มีคนหักเราก็มีคนแพงเราก็มี
อืม แมนแมน
คนเฮาบ่ถึกบ่สามารถเฮ็ดให้ถึกใจคนทั้งโลกได้ดอกก็คือว่าจ้าโอเคบ่สามารถเฮาสิเฮ็ดให้คนถึกใจเฮาพอใจเฮา
อืม สุดยอด ผู้บ่าวหัวผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
ค่ะค่ะ ถึงว่าแล้วว่าเป็นคน
เด้อผู้บ่าว
ค่ะค่ะค่ะถึงว่าคนทั้งโลกบ่แม่นแนวนั้นเฮาเฮ็ดให้ถึกใจทุกคนบ่ได้จ้าเฮ็ดใจได้ทำสิเฮ็ดได้เพราะเฮาเป็นคนจ้าเนาะ
แม่นแม่น เนาะ
บ่จ้าแล้วก็เลยบ่สามารถที่จะ
ถูกต้องออนเว้าถูก
ถึกใจคนทั้งโลกได้จ้าเพราะว่าเฮาเป็นคนจังซี่เฮาบ่สามารถที่จะ
อืมมีคนหักก็ต้องมีคนซังเนาะ
แม่นมีคนหักก็มีคนชังมีคนเกลียดก็มีคนชังเป็นของธรรมดาจ้ะแต่ค่ะ
ลาคลิปไปดูบัดนี้ฮะเอาลาไปก็เด้อสิ
อ๋อ ค่ะ จ้าขอลาก่อนเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังอีกเพลงหนึ่งนะแล้วก็คือจบอีกเพลงหนึ่งแล้วพอเนาะ
เออเอาอีกเพลงหนึงเอาเอาเอา โอเคโอเค
จักแม่นจังใดเอาหอบเอาอายมาให้รู้จัก สั่งได้เป็นตาฮัก ก็เป็นตาฮักฮักแท้ละอายไฟละไฟละไฟละบอกมีแฟนไฟละไฟละไป
ม่วนเลย
ผิดไหมที่ใจคิดหอด จักว่าเป็นจังใดเอาหอบลมหอบเอาอายมาให้รู้จัก ใจละมันเป็นตึกตัก สั่งเป็นตาฮักฮักแท้ละอาย
โอ้ม่วนม่วน
มีไปละไปละไปละบอกมีแฟนละไปละไปละไป ผิดไหมที่ใจคิดฮอด อ้าค่ะขอบค่ะขอบคุณค่ะ
ม่วนม่วนเสียงคักอยู่โอเคโอเคผ่านเด้อเสียงอยู่เนี่ย
เออจ้าจ้า ค่ะพอดีกินจ้าพอดีกินข้าวแซ่บแล้วนอนหลับเนาะพอกินข้าวแซ่บแล้วก็นอนหลับฝันดี
เออแมน มัน มันโตที่ออกทางเก่าวะ
จ้า จ้าพอดีกินข้าวแซ่บแล้วก็นอนหลับฝันดีพอดีคิดฮอด
พอดีกินห่อนอนเนาะแม่ว่าหยอก
เอาพอดีคิดฮอดแล้วก็กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีโอเคนะ
ลาคลิปก่อนเด้อวันนี้
จ้า สวัสดีจ้ารวยๆเฮงปังๆ Happy New Year เอาไว้ฮายุ thank you ซีเซียนี่ฮาว
อืม
ดูดีมีสัญชาติตระกูลแบบน้องออนอ้อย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 นะคะ ดูดีมี เชื้อชาติในวงสกุลแบบน้องอ้อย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 ออนออนปุ๋ยปุ๋ยค่ะ
ปุยปุย <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ค่ะโอเคค่ะ บ๊ายบาย thank you ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป